ที่รักครับ
ค่ะที่รัก
วันนี้ ผมซื้อรถให้คุณ หนึ่งคันนะ
นี่คุณฉันอายุป่านนี้แล้วคุณคิดจะซื้อรถของเล่นให้ฉันอีกเหรอ เสียเงินไปเปล่าๆเป็นหมื่นอ่ะคุณ
ไอ้รถเนี่ย ราคาไม่กี่หมื่น แต่ว่า ผมจะเพิ่มเงินให้คุณอีก3 ล้านบาท ลองดูสิ
เฮ้ยคุณ เฮ้ยนี่คุณซื้อให้ฉันจริงๆใช่ไหมฉันไม่ได้ฝันไปใช่ปะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยมันจริงนี่ อ้าวคุณ ทำไมคุณต้องซื้อรถแพงขนาดนี้ฉันด้วยอ่ะ
ก็พรุ่งนี้วันเกิดคุณไงครับ
เย้
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
งั้น ฉันจะไปรถของฉันเดี๋ยวนี้เลยคุณรอฉันด้วยนะคะ
อืม ชอบไหม
ชอบที่สุดเลย คุณต้องแต่งรถให้ฉันด้วยนะ
อืม อืม
น่ารักที่สุดเลย
ตามใจคุณเลย อืม
นะครับโดยรวมรถคันนี้ ผมหวังว่า คุณแป้งคงจะถูกใจนะครับ
ถูกใจมากเลยค่ะสวยจัง
ถูกใจมากเลยอันนั้นก็เป็นอันว่าเดี๋ยวผมจะไป จัดเตรียมเรื่องของเอกสารแล้วก็จะได้เอากุญแจรถมาให้คุณแป้งนะ ระหว่างนี้ก็ชมดูรถก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
รถคันนั้นดูสวยโอ้โหสุดยอดมาก <laughs> โอ้ที่รัก คุณดูสิรถคันนั้นน่ะ น่าจะซื้อให้ภรรยาของท่านประธานภูมินะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
<laughs> ดูสวยมาก
ที่รักคะ นั่นแฟนเก่าคุณใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ ไปเข้าไปทักทายกัน
ไปค่ะ
<coughs> นี่เธอ ตั้งแต่เลิกกับฉันไป เธอตกต่ำถึงขั้นมาเป็นพนักงานขายรถเลยเหรอ
ฉันมาที่นี่เพื่อจะมาซื้อรถฉันไม่ใช่เซลล์ พวกคุณสองคนเข้าใจผิดแล้ว
เธอแต่งตัวแบบนี้เหรอเพื่อจะมาซื้อรถหรูๆราคาแพงๆแบบนี้ เธอส่องกระจกดูหน้าตัวเองบ้างนะ
เอางี้ละกัน ถ้าเธอบริการฉันดีๆ ฉันอาจจะซื้อรถคันนี้ ไว้ให้เป็นโบนัสของเธอดีไหม <laughs>
ขอโทษนะคะ พอดีรถคันนี้ได้ถูกคนอื่นซื้อไปแล้วค่ะ พวกคุณสองคนมาสายเกินไป ไม่ทันแล้วนะคะ
เธอคิดว่าเธอเป็นแค่เซลล์พนักงานขายรถ และเธอจะแกล้งโกหกฉัน ว่ารถคันนี้ ขายให้คนอื่นไปแล้ว อย่าเสียเวลาเลย ไปเอากุญแจมา
ใช่ ไปเอากุญแจมา ถ้าเธอไม่ไปเอามานะฉันจะฟ้องกับเจ้าของบริษัทที่เธอขายรถอยู่
คุณแป้งครับ นี่กุญแจรถคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ฉันจะบอกให้นะคะ หลังจากที่ฉันเลิกกับคุณไปแล้วอ่ะ ฉันก็มีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันมีทั้งรถ มีทั้งบ้านหลายหลัง ถ้าฉันคิดว่าฉันเลิกกับคุณไปแล้วอ่ะ ชีวิตฉันจะดีขึ้นขนาดนี้อ่ะ ฉันน่าจะเลิกกับไอ้สารเลวอย่างคุณไปตั้งนานแล้ว
นี่แป้งเธออย่ามาเสแสร้งนะ เธอจะซื้อรถให้เจ้านายเธอใช่ไหม
ใช่ เธอเนี่ย ไม่มีความรู้ เรียนก็ต่ำ ทำไมเธอได้ตีเนียนโกหกได้เนียนขนาดนี้
คนที่โกหกไอ้ตีเนียนได้เก่งขนาดเนี้ยน่าจะเป็นคุณนะ ว่าคุณหลอกเอาเงินออมของฉันไปทั้งหมดเพื่อไปทำงาน แล้ว แถมคุณยังโกหกอีกว่าต้องทำงานล่วงเวลาเพื่อไปพบลูกค้า ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยคุณไปมั่วกับเลขาที่ทั้งหน้าด้านไร้อย่างอายอย่างคุณ
<laughs> นี่ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงารู้สึกโลกของตัวเองบ้างนะ
รถคันนี้สามีใหม่ของฉัน เป็นคนซื้อเป็นของขวัญให้ฉัน
<laughs> สามีใหม่ สามีใหม่เธอคือใคร ใครจะมารวยเท่าฉัน
สามีใหม่ของฉันคือท่านประธานภูมิ เจ้าของบริษัทบ้านใบไม้กรุ๊ป
ท่านประธานภูมิ <laughs> เธอคิดเด้อ ท่านประธานภูมิเขาเป็นคนที่รวยที่สุดในเขตนี้ และคนธรรมดาอย่างเธอ ไม่มีโอกาสได้เจอกับเขาหรอก
ใช่ ที่รักของฉันเก่งมาก กำลังจะร่วมโครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่กับท่านประธานภูมิ และอีกอย่างนะ พวกนี้พวกเราสองคนน่ะก็จะได้ไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของภรรยาท่านประธานภูมิอีกด้วย
<laughs> ยังไงเหรอที่เธอจะให้ฉัน ช่วยสวัสดี ช่วยพูดกับท่านประธานว่าเธออยากไปร่วมงานด้วย แต่ฉันดูจากสารรูปของเธอแล้วนะ ว่างานนี้ คงไม่เหมาะสมกับเธอหรอก
ใช่ค่ะที่รัก คนเกรดระดับนี้นะไม่เหมาะที่ไปร่วมงานของท่านประธานด้วยซ้ำ เต็มที่สุดนะก็แค่ร้านลาบริมทางอะ
ได้ ถ้าพวกคุณสองคนคิดจะแย่งรถคันนี้ไปจากฉัน
แย่งเหรอ เธอเนี่ยนะที่จะเหมาะสมมาแย่งรถกับฉัน ไอ้รถคันนี้ มันราคาจะสักเท่าไหร่ฉันก็สามารถซื้อมันได้ และอีกอย่างเธอกับฉัน มันคนละเกรดกัน
ก็ได้ ถ้าคุณอยากจะได้รถคันนี้มากแล้วก็ ฉันจะให้คุณ
<laughs> ก็แค่นี้ เธอเนี่ย เริ่มพูดรู้เรื่องแล้วนะ <laughs> อีกอย่าง เธอกับฉัน มันคนละเกรด
แม่คนเกรดต่ำ
ให้คนเกรดสูง
ผมหวังว่า ท่านประธานภูมิ จะพิจารณา โครงการ500 ล้านของเรานะครับ นี่คือของขวัญสำหรับภรรยาของท่าน ขอให้ภรรยาของท่าน มีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรง ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ ภรรยาของท่านประธานภูมิก็คงจะสวยและน่ารักมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ เธอทั้งสวย ทั้งน่ารัก
คุณผู้หญิงคะ
ว่าไงคะเลขา
ตอนนี้ท่านประธานรออยู่นะคะ คุณผู้หญิงเสร็จหรือยังคะ
บอกเขารอสักแป๊บพอดีฉันกำลังแต่งหน้าเพื่อไปเซอร์ไพรส์ใครบางคน
ได้ค่ะ
เอ๊ะ เมื่อไหร่ภรรยาของท่านจะออกมาล่ะครับ
คุณผู้หญิงมาแล้วค่ะ
แล้วคุณผู้หญิงอยู่ไหนล่ะ
อ๋อ ขอโทษค่ะ เชิญเลยค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ ที่รักของผม
ขอบคุณนะคะที่รัก และขอบคุณทุกอย่างที่คุณทำให้ฉันในวันนี้ด้วย
ท่าน เป็นภรรยาของท่านประธานภูมิจริงเหรอครับ
ใช่ครับ เธอคือภรรยาผมเอง
คุณผู้หญิงครับเรื่องเมื่อวานผมขอโทษด้วยนะครับเราเข้าใจผิดกันครับ
นี่ พวกคุณสองคนรู้จักกันด้วยเหรอครับ
รู้จักค่ะ รู้จักดีสุดด้วย คนนี้ เมื่อก่อนเขาเคยหลอกลวงเอาไว้ฉันไปทั้งหมด แล้วเมื่อวานคุณรู้ไหม เขายังแย่งเอากุญแจรถคันที่คุณซื้อให้ฉันในวันเกิดไปด้วยอ่ะ
ท่านประธานหญิงครับผมไม่รู้จริงๆว่ารถคันนี้ท่านประธานภูมิเป็นคนซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด เอางี้แล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไถ่โทษผมจะซื้อรถคันใหม่ให้ท่านประธานหญิง ยกโทษให้ผมนะครับ ท่านประธานภูมิ
ไม่ครับ คุณทำภรรยาของผมโกรธ คุณเลขา
ค่ะท่านประธาน
โครงการสังหาริมทรัพย์มูลค่า500 ล้าน และโครงการทั้งหมดที่ทำร่วมกับคุณบอล ผมขอยกเลิก
ได้ค่ะท่านประธาน เดี๋ยวหมอนจะจัดการให้อย่างเร่งด่วนเลยค่ะ
ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมไม่สามารถทำงานร่วมกับคนที่โกงได้แม้กระทั่งแฟนของตัวเอง ไปที่รัก เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า ปล่อยให้คนที่ไม่ซื่อสัตย์สองคนเขาอยู่ด้วยกันตามลำพังเถอะ ไปเถอะที่รัก
พวกคุณจะให้ฉันช่วยไหว้ขอโทษท่านประธานภูมิแทนไหมคะ พวกคนเกรดสูง